สวัสดีครับก็ผมมาจากบริษัท enrichfogger นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับเครื่องพ่นหมอกควันให้ทางลูกค้าได้ฟังนะครับ โอเคก็ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับก็ตัวนี้ครับ เป็นตัว DH Fog 50ตัวนี้ครับเป็นตัวเครื่องพ่นละอองฝอยละเอียดครับ ULV มีวิธีการใช้งานที่ง่ายครับนำเข้าจากประเทศเกาหลีครับตัวนี้
อืมครับ
โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องพ่นไอน้ำซีมาใช้สำหรับกำจัดตัวเลือดไรฝุ่นโดยเฉพาะเพราะว่าการกำจัดตัวเลือดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้พวกสารเคมีแต่เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมีเป็นนวัตกรรมใหม่ ใช้เทคโนโลยีจากประเทศอเมริกาครับใช้พลังงานไอน้ำความร้อนในการฆ่าตัวเลือดครับ
อื ม คือตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สุดใช่ไหมครับสำหรับการจัดตัวเลือด
ใช่ใช่ ใช้พลังงานไอความร้อน
ตัวไรฝุ่นถูกต้องไหมครับ
ร้อนถึงประมาณ 95 องศาเซลเซียสในการกำจัดตัวเลือด
อืม
โอเคต่อไปก็ตัวนี้ครับ BF150 ก็รู้ๆตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่ตลาดใช้กันอยู่นะครับ ใช้งานง่ายครับก็สตาร์ทนี่คือเป็นกลุ่มสตาร์ท ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปรับน้ำยาตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดน้ำมัน
ที่เปิดน้ำมันนะครับโอเค
ตรงนี้ก็เป็นถังใส่น้ำมันครับ
เบนซิน9195นะครับอันนี้เป็น
9195 ตรงนี้ก็เป็น ถังใส่ดีเซลผสมน้ำยา
โอเคครับ
ก็จะเป็นเครื่องตวัดอันนี้ก็จะมีที่หิ้ว มีตะแกรงกันความร้อนแล้วก็มีท่อกันไม่ให้เราเดินความร้อนนะครับ
อื ม
โอเคก็มาถึงตัวไปตัวนี้ก็เล็กกระทัดรัดครับ DH Fog 30 ก็ตัวนี้ครับก็ลักษณะการใช้งานจะคล้ายๆกับ
หลังมาดู
DH Fog 50 ครับแต่ตัวเนี้ยมี
คล้ายกับตัวนี้นะครับ
ใช่แต่ตัวเนี้ยมีราคาที่ย่อมเยาวกว่าเครื่องเล็กกว่า
เครื่องเล็กกว่า
เหมาะสำหรับใช้งานในตามพวกโรงงานพวกนี้ครับ
อ๋อครับ
โอเคก็ต่อไปนะครับก็ นี่เลย Super 2000 Pro ตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่ตลาดนิยมใช้กันอยู่ครับเป็นเครื่องพ่นหมอกควันขนาดเล็กพกพาง่ายใช้งานสะดวก
ครับ
วิธีการใช้งานก็ ใช้พลังงานจากกระป๋องแก๊สนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระป๋องแก๊สตามรูปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังใส่น้ำยา แล้วเวลาพ่นมันก็จะพ่นออกจากท่อนี้ครับโดยการกดสตาร์ทจะอยู่ปุ่มข้างหลังครับนี่จะเป็นปุ่มสตาร์ท
อืม
แล้วตรง
ขอดูนิดนึงปุ่มสตาร์ทนิดนึงครับ
นี่ครับสีแดงสตาร์ทเครื่อง
โอเค ครับ
ส่วนเวลาการพ่นมันก็ใช้เป็นการกดตรงนี้ครับ
ครับ
ควันก็จะออกมาจากตรงนี้ครับแล้วใช้งานง่ายครับอันนี้ก็จะเป็นกล่อง
โอเคครับ ครับ อืมสินค้านำเข้า
โอเคตัวต่อไป
อันนี้เป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับก็ตัวนี้จะนำเข้าจากเกาหลีครับ
ครับ
โอเคมาถึงตัวต่อไปก็ เป็นเครื่องฉีดโฟมกำจัดปลวกครับ Goria 3 Action ตัวนี้เราก็นำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีนะครับก็ตัวถังทำจากสแตนเลสครับ แข็งแรงทนทาน ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องฉีดโฟมกำจัดปลวกอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้พกพาง่ายใช้งานสะดวก ก็เป็นยี่ห้อโวคาเนกตัวนี้ก็มาจากประเทศอิตาลีครับ เครื่องเบาครับน้ำหนักเบา มาถึงตัวนี้ FS 5000 หรือตัวนี้ครับก็ลักษณะการใช้งานจะคล้ายๆกับ Super Mini 2000 Go ครับแต่มันดีกว่าตรงที่มันเป็นหัวทอง โอเคก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง BF 150เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องแพ็กเกจของทาง Best Fogger 150อันนี้ก็จะเป็นกล่องของ EH 50โอเคก็ เป็นสินค้าของบริษัทเรานะครับก็บริษัท Enrich Fogger เนี่ยว่าก็เป็นผู้นำเข้าเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดแมลงต่างๆครับจากต่างประเทศก็คุณภาพเนี่ยก็ค่อนข้างใหม่ครับเพราะว่าเราก็นำเข้ามาโดยตรงเพื่อจำหน่ายให้กับทางลูกค้า ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ครับบริษัท Enrich Fogger หรือว่าโทรศัพท์หาเราได้ที่เบอร์ 02-439-7289 หรือว่าเข้าไปดูเว็บไซต์เราก็ได้ครับเว็บไซต์ enrichfogger.com โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ